อ่านับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหเมมฟิสเดปายครับตอนนี้กำลังคุยกับบาร์เซโลนาครับเพื่อหาทางออกก่อนจะโยกไปซบยูเวนตุสนะครับ เมมฟิสเดปายครับยังคงหารือกับบาร์เซโลนาครับเกี่ยวกับทางออกเรื่องอนาคตตามการรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แนวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างเมมฟิสเดปายเนี่ยมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องครับในช่วงที่ผ่านมาโดยรายงานเผยว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ปิดโอกาสแยกทางกับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างเมมฟิสเดปายซึ่งสถานการณ์ส่อแววเกิดขึ้นในอีกไม่นานแล้ว ล่าสุดเป็นฝั่งของลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเมมฟิสเดปายเนี่ยกำลังจะหาทางออกด้วยการยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนาซึ่งมียูเวนตุสเนี่ยรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนโรมาโน่เองเนี่ยก็บอกต่อไปอีกนะครับว่าเมมฟิสเดปายเนี่ยมีการหารือกับมาลายยูเวนตุสเกี่ยวกับสัญญาสองปีซึ่งขั้นตอนต่างๆจะดำเนินได้ทันทีหากว่านักเตะเนี่ยยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนาสำเร็จนะครับแม้จะมีรายงานว่าสโมสรจากตุรกีเนี่ยสนใจเมมฟิสเดปายเป็นอย่างมากกระนั้นครับลูกพี่ใหญ่อย่างโรมาโน่เนี่ยบอกว่านักเตะไม่ได้เจรจากับทีมในลีกดังกล่าวรวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้ด้วย ตอนนี้ดูเหมือนว่าเมมฟิสเดปายเองกำลังจะเคลียร์ปัญหากับบาร์เซโลนาเพื่อหาทางออกนะครับแล้วก็น่าจะโยกไปอยู่กับยูเวนตุสอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนว่าจะคุยสัญญาคร่าวๆกับยูเวนตุสแล้วด้วยสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเมมฟิสเดปายคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับ